เดี๋ยวปี้จะถามนะ ชื่อภาษาอังกฤษหนูอะ คำว่าณตินนี่มีตัวอะไรมั่ง ไหนไล่มาสิ ตัวอะไรมั่ง
N
อะไรอีก
A
อะไรอีก เร็ว
T I N.
ๆ อ่านว่า
ณติน
โอ้ เก่งมาก เยี่ยมมาก เห็นไหมนี่ ปี้ให้นิ้วโป้เลย นี่เห็นไหม เอาชื่ออะไร เอาชื่อจริงสิ ชื่อเด็กชายทิตอัดสิ มีตัวอะไรมั่ง ยาวเลยนะทีนี้นะ จำได้ไหมเนาะ ภาษาอังกฤษนะ จำได้หรือเปล่า มีอะไรมั่ง
M A S T E R T H T I A A R T K R A U E E E.
วู้ เก่งมาก โอ้ย ตินท่องได้เลยเหรอ ไหนเอากล้องแม่ปีดู แอบดูหนังสือหรือเปล่า แอบดูหนังสือหรือพูดเอง
พูดเอง
เออ เก่งมาก โอ้ เยี่ยม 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 เยี่ยมมากเลย